สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มีพัดลม เอามาซ่อมตัวหนึ่งครับ ก็ มันไม่หมุนครับ ผมก็ได้เสียบปลั๊กเสียบ ไฟลองแล้วครับใช้การไม่ได้ครับ เจ้าของเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ครับ เปิดก็ เปิดติดต่อกันก็ประมาณอยู่ที่สัก สามชั่วโมงติดต่อกันโดยที่ไม่ปิดเลย เขาจะใช้อย่างนี้ทุกวันครับเปิดสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วก็ปิด แล้วก็ไปอีกวันหนึ่งก็สามสี่ห้าชั่วโมงแล้วก็ปิด เสร็จแล้วไม่หมุนเสร็จแล้วเอาไม้ ช่างทั่วไปไขปัญหาลงดู พอกวดสอบปั๊บก็ พัดลมก็ถือว่าโอเคครับการใช้งานก็รูปทรงก็สวยดีครับน่าจะเป็นสิบหกนิ้วครับขนาดนี้อันนี้ก็ดึงขึ้นมาได้ครับ ดึงขึ้นมาแบบให้มัน สูงขึ้นได้ครับเนี่ยครับ ต่อขึ้นไปได้ มีตัวสวิง นี่ครับอันนี้เป็นตัวตั้ง เวลาเปิดปิดก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ไม่ยังดีครับ เสร็จแล้วก็ มีตัวสวิงสวิงก็โดยที่ไม่ใช้เฟือง ใช้แบบตัวสวิงแบบที่เขาใช้แบบพัดลม ตัวใหญ่ๆครับแบบเพดานอะไรแบบนี้ครับ ก็ถือว่าราคาใช้ได้อยู่ครับ แต่ไม่หมุนเดี๋ยวมาดูดูกันนะครับว่ายังพอจะแก้ไขได้ไหม หรือว่าจะเป็นที่ พวก พวกลวดพวกทองแดงพวกอะไรนะครับ ถ้าเป็นทองแดงแบบทั่วไปก็พอจะแก้ปัญหาได้ครับไม่หมุนอาจจะว่าฟิวขาดเรามาต่อฟิวได้แต่ถ้าเป็นแบบขดลวดอลูมิเนียมแล้วมาชุบทองแดงนี่ อันนี้มันยากหน่อยครับเพราะว่า พอเราใช้ความร้อนนานๆไปไอสาร ทองแดงที่เคลือบเส้นลวดนะครับ ทนความร้อนไม่ไหว ก็มันถลอก พอถลอกก็พัดลมก็เผา อันนี้ก็เห็นว่าซื้อมาตัวหลายตังค์ด้วยครับอันนี้ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะ ข้างหลังลองดู เนี่ยครับ เดี๋ยว เปิดเช็คดูตรงนี้ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำการแกะฝาหลังก่อนนะครับผม ฝาตูดเนี่ยครับดูว่าอะไรขาดเผายังไงครับ เนี่ยครับ ถอด ฝามันอยู่นี่ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิด ฝา ท้ายนี้ก่อนนะครับ เช็คดูว่าอะไรเสียครับผม หลังจากที่ ถอดออกมาแล้วครับ ถอดออกมาแล้วก็ สวิตช์ก็ปกติดีนะครับ สวิตช์ก็ปกติดีทุกอย่างครับ ตัว นี่ครับตัว ตัวตั้งเวลา ตัวตั้งเวลาเวลากดเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับกดตัวตั้งเวลานี้ดู เนี่ยครับ ก็ทำงานดีนะครับ ยังทำงานดีอยู่เลยครับผม ไม่เสียหายอะไรครับ หน้าสัมผัสเห็นไหมครับนะข้างในก็ทำงานปกติ เนี่ยครับเห็นไหม นะครับ หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสปกติพัดลมไม่หมุน ก็ต้องไปดูฟิวกันต่อไปครับ นี่แหละครับอยู่จุดนี้แหละหรือไม่ก็อาจจะอยู่ที่ข้างบนโน้นเลย ก็น่าจะเป็นฟิวแล้วแหละครับทีนี้ นี่นะครับเดี๋ยว วิธีเช็คก็ ตั้งให้สวิตช์มันทำงาน เดี๋ยววัดสวิตช์ดูก่อนครับ จับอย่างนี้ มิเตอร์ไม่ขึ้น ไหมครับ เสร็จแล้วเรามาเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ ตัวตั้งเวลาทำงาน นำมาจิ้มดู มิเตอร์สวิตช์ทำงานปกติ อันนี้ตัว สวิง ตัวสวิงของ ตัวพัดลม ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหา ต้องลองกดลองดู กดตัวสวิงเดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับตัวสวิง ไดมิเตอร์ตั้ง ก็ทำงานปกติ ตัวสวิงทำงานปกติ ไม่เสีย ไม่เสียก็ วัดที่ ตัวขั้วมันตัวปักเสียบมันเลย เนี่ยจับตรงนี้เลยครับ ครับผมมันไม่ถนัดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวผมลองเช็ค อาจจะมีฟิวอยู่สักที่เลยครับ จะเป็นที่ตัวมอเตอร์หรือไม่ก็ บริเวณนี้สักแห่ง ครับผม ได้ทำการวัดดูแล้ว กดสวิตช์ ไม่ทำงานเลยน่าจะเป็นขั้วฟิวที่อยู่ที่มอเตอร์นี่แหละครับ อันนี้เดี๋ยวต้องถอดบริเวณข้างบนครับผมเพื่อที่จะหาตัวฟิว เพราะข้างล่างนี้ไม่มีฟิวครับชุดนี้ ดูแล้วไม่มีเลยครับผม คอยดูนะครับเดี๋ยวมันจะถอด ตัวมอเตอร์ก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ ผมก็ได้แกะ ตัวมอเตอร์มันออกมาแล้วนะครับ เห็นจุดเสียแล้วด้วย ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นฟิวตัวนี้ครับนี่ฮะสีดำๆอยู่นี่ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้น่าจะขาดครับเนี่ย ตัวนี้ครับ อันนี้มันก็ต้อง ใช้ความพยายามครับ เพราะว่าอันนี้มันมันไม่ใช่ขดลวดนะครับพูดถึงไม่ใช่ทองแดงนะเดี๋ยวนี้มันเป็นตะกั่ว ตะกั่วแล้วก็มามามาชุบ ทองแดงอีกทีหนึ่ง ต้องทำด้วยความระมัดระวังครับเพราะว่า มันเสี่ยงต่อการที่มันจะถลอก ถ้าทองแดงนี่ถลอกนี่จบเลยครับรุ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นตะกั่วข้างในนะครับไม่ใช่ทองแดงนะครับ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาครับ เขาทำแบบประหยัดฉลาด เขาใช้ตะกั่วข้างใน เป็นอลูมิเนียมครับแล้วก็มาอาบไปน้ำยาทองแดงข้างนอกอีกทีหนึ่ง น่าจะประหยัด ต้นทุนหรือไม่ก็ประหยัดพวก สินค้าต่างๆนะครับ แต่ความคงทนนี้สู้แบบเป็นทองแดง ทั้งหมดไม่ได้แล้วครับแต่นี่ข้างในเป็นตะกั่วเป็นเป็นอลูมิเนียมเสร็จแล้วก็มาอาบ มามาอาบไปนั่นทีหนึ่งเนี่ยครับมาอาบพวกทองแดงอีกทีหนึ่ง แต่คุณภาพก็ ไม่ดีครับ เปิดร้อนๆนี่รับรองขาดเนี่ยครับที่ขาดก็สาเหตุเนี่ยครับเนี่ยใส่ฟิวส์มาตัวหนึ่ง ผมก็ว่าน่าจะเป็นฟิวส์ตัวนี้ครับ เนี่ยครับเวลาแกะถอก็ต้องระวังเนี่ยนะครับ มีจะไปโดนพวก ขดลวดเนี่ยครับ ครับผม คอยดูกันต่อไปครับเดี๋ยวผมจะต้องแกะเอาฟิวส์นี้มาดูก่อนครับ ถ้าต่อตรงได้ก็ต่อตรงไปเลย ครับผม ครับผมเพื่อนๆ ผมจะมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับฟิวส์ขาด แต่ถ้าเป็นพัดลมแบบที่ว่าใช้ทองแดง ฟิวส์ขาดสามารถที่ว่าจะต่อได้ แต่อันนี้มันฟิวส์ขาดใช้ไม่ได้เลยครับทีนี้เป็นไงครับ เนี่ยครับมันใช้ตะกั่วเห็นหรือยังครับ ซูมเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เส้นขาวๆนี่นะครับตะกั่วครับเนี่ยครับ แล้วก็มาเคลือบ ทองแดงอีกทีหนึ่ง อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม แบบนี้จบ เนี่ยครับความร้อน ความร้อนแล้วก็ทองแดงนี่หลุดไปเลย ที่มันอาบอลูมิเนียมไว้จบ เนี่ยครับ เนี่ยครับเลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูครับน้องๆได้ดู เกิด สาเหตุก็คือเปิด ความร้อน ถ้าเป็นพัดลมปกติก็ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่นี่เป็นอลูมิเนียมใช้ความร้อนเยอะ คือเปิดสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงติดต่อกัน สารเคมีสารทองแดงที่เคลือบอลูมิเนียมเนี่ยครับเกิดความร้อนพอความร้อนมันละลายครับผมพอละลายเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นเลยครับผมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ทองแดงนะครับอลูมิเนียม เห็นไหมครับเพื่อนๆแต่เราเวลาไปซื้อเราก็ดูไม่ได้อีกนะครับว่าอันไหนเป็นทองแดงอันไหนใช้อลูมิเนียม แต่พัดลมรุ่นใหม่ๆนี่เชื่อเถอะครับเดี๋ยวนี้ผมว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดแล้วครับอลูมิเนียมแล้วมาอาบทองแดง เนี่ยครับจบแล้วครับใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่า สารทองแดงที่เคลือบ มันถลอกหมดแล้ว มันไม่ทนความร้อนครับเนี่ยครับ ครับผมแค่นี้นะครับรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นทองแดงถ้าทองแดงนี่โอเคใช้ได้ครับ ฟิวขาดเราก็สามารถที่ว่าจะต่อตรงได้แต่นี่หมดสิทธิ์เลยครับ ความร้อนเกิดจาก พัดลมเปิดสักสามสี่ชั่วโมงติดต่อกันเสร็จแล้วสารทองแดงที่เคลือบอลูมิเนียมนี้ร้อน พอเกิดความร้อนมันละลายพอละลาย ทำให้อลูมิเนียมนี้ต่อกันชนกัน ทำให้เกิดช็อตทำให้เกิดฟิวส์ตัวนี้ขาด โอเคนะครับผมดูสวยงามครับพัดลมทำเดี๋ยวนี้สวยใช้ได้ครับแต่ว่าคุณภาพ โอ้ ไม่เหมือนพัดลมรุ่นก่อนๆนะครับเช่นพวก ยี่ห้อดังๆหน่อยอันนี้ทำสวยงามพัดลมอยู่สวยครับผมเนี่ยใช้ ใช้ตัวสวิงเรียบร้อย ใช้แบบ ของดีด้วย เนี่ยครับ แต่มาเสียตรงนี้ครับ ใช้อลูมิเนียมแทนขดลวด โอเคนะครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆช่วยกัน มีอะไรก็พูดคุยกันได้ครับผม ช่างทั่วไปไขปัญหาครับ มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับว่า เวลาซื้อพัดลม ก็ต้อง ดูที่ยี่ห้อหน่อยครับผม แค่นี้นะครับสวัสดีครับช่างทั่วไปไขปัญหาครับฝากกดติดตามด้วยครับผม